ข้อยี่สิบเก้า จะเป็นพุทธศาสนาไปไม่ได้ ถ้าไม่มีอตัมมยตา จะเป็นพุทธศาสนาไม่ได้ มันไม่ถึงขั้นที่จะเป็นพุทธศาสนาได้ถ้ามันไม่มีอตัมมยตา นี่นี่เมื่ออตัมมยตายังไม่มีมันก็อยู่แค่ เนวสัญญานาสัญญายตนะของอา อาอาอาอุทกดาบสรามบุตรมีแค่นั้น แต่เมื่อขึ้นไปเหนือนั่นเป็นอตัมมยตาแล้วจึงมีพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า นั่นขอให้มองเห็นชัดๆว่าเป็นพุทธศาสนาไปไม่ได้แล้วถ้าไม่มีอตัมมยตา หรือไม่ขึ้นมาถึงขั้นอตัมมยตา